ขบวนยังอยู่สี่แยก ท้ายขบวนยังอยู่ที่โรงเรียนกมล กำลังเดินทางไปเรื่อยๆ
สามหนึ่งในทุกแผนอย่าบ้าง แล้วก็ขบวนสีฟ้าด้วยมันห่างเหลือเกิน สีฟ้าจะเร่งให้ให้ให้ทันขบวนหน้า ตรงนี้ยางเลยรอดิ ดำเนินการเรื่องนี้ได้เลย กำลังดำเนินการเรื่องติดตั้งเครื่องเสียงที่ บ้านสองโมเลยที่สี่สองลำซ้ายเลย สามหนึ่งห้าหก สามหนึ่งหกสอง วัดประวัติมาไหมประวัติอ่ะ ให้ใคร ให้ใครเนาะบัดนี้ ท่านท่านเอามาให้เด็กเขียนแหละเด็กผมก็เขียนให้แล้ว เด็กคนไหน ไม่ไม่ไม่ที่เอาไปให้ท่านอ่านอะไรนะนะมันอยู่ด้วยกันกับคำปริญญาตนน่ะ อ้าวอยู่ไหนครับ บอกว่าเพราะว่า ข้อมูลบอกว่าน่าจะเช็ดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ สองแปดไม่เมื่อคืนนี้สองสามสามมัน สาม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  สามห้าหก สามสามห้าหก
สวัสดิ์ระดับชั้นม ห้าทับหนึ่งความใฝ่ฝันอันสูงสุดเป็นนักประชาสัมพันธ์คติประจำระดับชั้นม ห้าทับสองความใฝ่ฝันอันสูงสุดแอร์โฮสเตสคติประจำใจทำวันนี้เพื่อชีวิตในวันข้างหน้า คอนดักเตอร์ไม้หนึ่ง คอนดักเตอร์ไม้สามนางสาวอรอุมาใจแสนระดับชั้นม สี่ทับสามความใฝ่ฝันอันสูงสุดพยาบาลคติประจำ
สำหรับขบวนพาเหรดคณะศิษย์ สำหรับขบวนพาเหรดขบวนต่อไปจะเป็นขบวนคณะสีฟ้านะคะ ฝันพยาบาล คติประจำใจ เชื่อในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่คิด คอนดักเตอร์ไม้สอง นางสาวเกษดาจันชุ่ม ชั้นม หกทับหนึ่ง ความใฝ่ฝันนักบิน คติประจำใจ ไม่มีคำว่าสายถ้าคิดจะเริ่มต้น คอนดักเตอร์ไม้สาม นางสาวพรสุดาทิพย์คำมี ชั้นม หกทับหนึ่ง ความใฝ่ฝันอันสูงสุด พยาบาล คติประจำใจ ความอดทน คือหนทางของความสำเร็จ
นักเรียนนักศึกษาด้านยาเสพติด ที่จังหวัดสกลนคร พศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดที่จังหวัดสกลนคร พศ สองพันห้าร้อยห้า
ห้าสามพร้อมเลยไปเลย สี่ลูก
ค่ะและประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงคนที่สองนะคะ ประวัติครอบครัวเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นบุตร ของนายสัญจรอินทรพานิชและนางธีรากรไพคำนาม อาชีพทำนา มีพี่น้องหนึ่งคน เป็นบุตรคนที่หนึ่ง อยู่บ้านเลขที่สามทับหนึ่งหมู่แปด บ้านกลาง ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนบ้านกลางพดุงราชวิทยา ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนบ้านกลางพดุงราชวิทยา ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกจากโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา ตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประวัติด้านกีฬา ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ตรงนั้นเวทีนะครับตรงที่เราจะรถทดสอบเมื่อเดือนสองที่มาถึงทั้งหมด ก็คงจะเป็นกิจกรรมกีฬาหรือดนตรีที่นักเรียนกลุ่มนี้สามารถที่จะแสดงออก เราจะเห็นว่าตอนนี้การเชียร์เริ่มที่จะคึกเริ่มที่จะคึกขึ้นมา แต่ละคณะสีไม่ต้องรอให้สัญญาณอะไรแล้วเริ่มเชียร์ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นมา ก็มีความบอกว่าไม่ให้ไปทะเลถลายที่ไหนครับให้รีบขึ้นแท่นอัฒจันทร์แล้วก็มาเต็ม ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้ ความอนุเคราะห์ในการที่เป็นที่ปรึกษาแก่คณะคณะสีต่างๆแต่ละคณะปวก็ไปร่วมอยู่ที่ ทำการเชียร์ของแต่ละคณะสีรวมทั้งเรื่องส่วนการค่าผ่านทางด้วยกันนะครับ ก็ ผู้ตัดสินวอลเลย์บอลครับยังมีรายการแข่งขันอยู่ อาจารย์ปกรณ์หลังจากที่พานักกีฬาไปแข่งขันสารคามเกมแล้ววันนี้ก็คงจะเต็มที่จัดหนักคงจะ ช่วยงาน เต็มที่เลยครับวันนี้หลังจากที่ท่านไม่ได้อยู่สองวันวันนี้ ครูปกรณ์ครูพรเทพ ครูธนงศรีและครูธนงศักดิ์ผู้รับผิดชอบกิจกรรมกีฬาสีภายในเขตจังหวัดก็คงจะ เต็มทีมนะครับ full scale แน่นอนตอนนี้จากเมื่อวานนี้ขาดขาดเกินเกินคือครูธนงศักดิ์และครู ธนงศรีกรรมการแค่สองท่านวันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม หน้ากับการไปโทษ พอโดนเสร็จก็ไม่รู้หายไปไหน ปีนี้เราไม่ได้เอาเช่นนั้น เราจะร่วมกันเชียร์ไปเรื่อยๆทุกที่เท่าที่จะไปได้ เท่าที่จะ ยืนได้ในค่ำคืนนี้ไม่ต้องถึงเข้ามา มารบกวนให้วุ่นวาย ในเรื่องของเรา คณะกรรมการกีฬาในภารกิจแล้วครับมาจากที่กองบริการได้เลยครับท่านสอนอาหาร ทักทายเลยนะครับ ก็ ต้องสักทีกำลัง สีแดง ก็จะ ได้ประหยัดขึ้นมานะเสื้อขาว แล้วก็มีแค่ผ้าขาวม้าผืนเดียวแต่จะสีแดงทุกตัวราคาไม่น่าจะเกินห้าสิบบาท พิทักษ์ โดยพัฒนา ของ ขาว เป็น ดี บอแดง
นักกรีฑาครับนักกรีฑาแต่ละคณะสีให้เดินทางมารายงานตัวด้วยครับที่กองอำนวยการ อันนี้คณะกรรมการกำลังพิจารณาให้คะแนนกองเชียร์และก็เชียร์ลีดเดอร์ของแต่ละคณะสีนะครับ นักกรีฑาครับนักกรีฑาแต่ละคณะสีให้มารายงานตัว รายงานที่กองอำนวยการในเวลานี้เลยนะครับ มาเลยครับสีม่วงอิสระคือยุทธ นักกีฬาสีม่วงครับ สีฟ้านะครับสีฟ้ายังไม่มาสีแดงมาพร้อมแล้ว คะแนนทุกคะแนนนะครับจับรวม ตอนนี้
ในการรายการแข่งขันกีฬาประเภทลู่ประเภทลานวันนี้มหนึ่งมสองมีวิ่งหกสิบเมตร วิ่งแปดสิบเมตรระดับมหนึ่งมสอง วิ่งหนึ่งร้อยเมตร สองร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรแปดร้อยเมตรวิ่งมินิมาราธอนวิ่งสี่คูณร้อย และแปดบาท และเป็นพื้นบ้านก็มีวิ่งผลักกระสอบชักเย่อวิ่งหลาขา อันนี้ก็ขอให้นักเรียนทั้งชั้น ต่างๆนะครับเป็นการแข่งขันนั้นจะเป็นแข่งขันมต้นมปลายส่วนวิ่งหกสิบเมตรนั้นให้น้องมหนึ่งมสองได้ร่วมสนุกโดยการให้น้องมหนึ่งและมสองได้วิ่ง หกสิบเมตร นะครับ หนึ่งหนึ่งร้อยกว่าบาทที่ท่านผู้ปกครองได้ ให้ เรียนได้มาสนุกในแต่ละคณะสี หนึ่งหนึ่งร้อยบาทในการซื้อเสื้อสีครับทางโรงเรียน ก็รู้สึกเกรงใจผู้ปกครองพอสมควรแต่ก็คงจะ คณะการศึกษาได้ ในคณะครู คณะสีของ ของนักกีฬาของสีเพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สี นะครับเป็น สีท่านครูธนชัยเป็นประธานกรรมการ ครูวัชรเสนาเป็น ครูคณะกรรมการมีครูประภาสีพันธุวรครูทองพูนพันเลิศ ครูพิพัฒน์มีนาลาดครูสุชัญญาคำมีนักเรียนวีรชัยทองคงกับนักศึกษาผู้กำกับการอีกคนหนึ่งครับพัชรินศรีดวงครูร่วม ธน ศรี คณะสีก็ประกอบด้วยท่านรองคำรอง กรรมการคณะสีม่วงครูวสันต์ดวงตาเป็นรองประธาน พระกรรมการประกอบไปด้วยครูวัฒนาปาเดครูวรวัฒน์ศรีดวงตาครูพงเทพสาครูสุธนาทองคงและครูจิรันสุวรรณ นี่คือคณะสีม่วงตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่เห็นตัวคนแล้วนักกีฬาร้อง ครู รองกรรมการคนที่เป็นผู้รองนี่ครายงานตัวไปเรียบร้อย นักกีฬาก็มา ตุ้มรุมตุ้มกันอยู่แทบจะไม่ได้หายใจแล้วตอนนี้ สนุกสนานไปที่กลางสนามตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ การการ การที่ นักกีฬาประกอบท่านรองพระครูเป็นประธาน ในครูจาก ที่ดีแห่งแก้วครู สุรศักดิ์ ขอความสนุกครูธนกร พิทยาคม มีชื่อ สีแดง สี ส่วนหญิงมีสุพิชาสุริสีเขียว นารีสุพิลาสีแดงกาลิกาบุญเกิดสีฟ้าเอ็มสุพิกาสุพิลา การแข่งขันนี้หกสิบเมตร สิบเมตร กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ที่โรงเรียนใช้กิจกรรมกีฬาภายในโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษาก็รบกวนท่านผู้ปกครองพอสมควรนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วน ค่าใช้จ่ายบางส่วนก็อาทิเช่นค่าอาหารพักเที่ยง ที่จะ นำไปที่ ที่ เก้าโมง ไป ก็ทำงานร่วมกัน โดยผู้ปกครองที่ ยังมีสมัยอยู่นะครับ เพื่อให้ ภาพบรรยากาศเวลาที่ กีฬาสี ที่ ที่